นี่ไงโหสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับเกมที่มีชื่อว่า Mount and Blade Bannerlord นะครับภาคที่สองนะครับผมเรากลับมาพบกับดอมอีกครั้งกับการอัปเดตใหม่นะครับมีการแบบลงเรือหาปลาด้วยนะมีเรือด้วยนะมีการออกเรือด้วยนะเราก็ไม่รู้ว่าออกเรือยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับมันต้องลองดูนะครับผมเอาว่า เอาว่านะครับผมเรื่องราวของดอมตอนนี้นะครับสงครามเกิดขึ้นระหว่างจักรวรรดิใต้กับเรานะครับมาดูซิว่าเราจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับไปลุ้นกันเลยนะครับผมเอาวะ ไล่ไล่ไล่อ่า นะครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมเอ่อมีการปะทะกันระหว่างสเตอร์เจียนะครับผมคนตระกูลเดียวกับเรากับฝั่ง เอ่อ กองกำลังโบแวนนะครับโบแวนเราต้องเข้าไปช่วยนะครับผมเอาว่าปะทะกับกองกำลังของคาราด็อกนะครับคาราด็อกนะครับไม่รู้เรารู้จักหรือเปล่าแต่เราเนื่องจากเพื่อนเรานะครับเป็นคนชาติเดียวกันนะครับต้องไปช่วยซะหน่อยไปกันเลย และนี่คือสงครามชนชาตินะครับผมเอาว่าเราเข้ามาช่วยเพื่อนของเรานะครับมาดูซิว่าเรื่องเราจะชนะหรือเปล่านะครับสงครามเมามันแน่นอนดูเดือดทะลุจอนะครับดูเดือดทะลุจอเอาว่าไอ้เพื่อนเราบุกก่อนเลยนะครับเราจะบุกทีหลังนะครับผม กองทัพมันน้อยเพราะฉะนั้นผมจะเอามาแต่ทหารม้าธนูพออ่าทหารม้าธนูตามมาตามมา ผมจะเอาทหารม้าธนูเรียงตรงนี้นะครับผม โมเรียงตรงนี้ทหารทหารธนูธรรมดามาตรงนี้ทหารราบมาตรงนี้นะครับผมมาดูเชิงก่อนมาดูเชิงก่อนทหารม้า วิ่งไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวจะให้วิ่งเดี๋ยวจะให้วิ่งตะปบตะปบหลังมันนะครับผมอันดับแรกนะครับด้วยความที่เราเป็นผู้นำสายบู๊นะครับนักรบสายบู๊เรา ลุยเดี่ยวไปเลยบุตรชายของนายภูเชตเรียบร้อยไปหนึ่งรีบไปหน่อยบุตรชายตายไปแล้วบุตรชายโอ้โห ว่าเฮ้ยภาษาไทยมันอัปเดตอัปเดตโอ้โหอัปเดตมาใหม่นะครับแม้แต่ชื่อโอ้โหมันมันส่งเออมันมันมันปกครองกันแบบพ่อปกครองลูกปะวะตัวละครทหารมาเลยเรียกว่าบุตรชายเออโอ้โห เอาว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเออเอามาเอามาใจเย็นใจเย็นเราทหารธนูกล้าทั้งหลายหยุดยิงก่อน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 โดนเข้าไปโดนเข้าไป มา ค่อยๆเคลื่อนทัพมาค่อยๆเคลื่อนทัพมามาใจเย็นใจเย็นเอานี่มึงเจอนี่มึงเจอ มึงเจอไปไปเคลื่อนทัพไปตรงนู้นเคลื่อนไปตรงนู้นอ่าเอาหัวทหารม้าธนูผมนะครับพร้อมแล้วพร้อมปะทะกันแล้วมันพร้อมปะทะกันแล้วมันพร้อมจะปะทะกันแล้วนะครับจังหวะนี้ยิงได้ยิง ดู ชึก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 โอ้โห เออเออเรียบร้อยล่วงล่วงหมด ไม่สนลูกใครล่วงหมดโอ้โห ล่วงหมดหืมไปไหนฟาดฟาดซ้ายฟาดขวาเอ้ยกันได้โอ้ยดาบเล็กๆแต่กันได้เว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องมาเจอขวานโคตรขวานหน่อยโคตรขวานมาตะไคร้เรียบร้อยขาดนะครับผมหัวขาดนะครับผม อ๋อสงครามสงครามครั้งนี้เออโอ้โหอะไรอะไรเรียบร้อยหมดอะ อะไร สามหาวสามหาวมาช่วยเพื่อนครับมาช่วยเพื่อนแต่ลุยเดียวลุยเดียวโอ้โห ลาคาด็อกลาคาด็อกโดนเราแล้วลาคาด็อกโดนเรานี่ทหารม้าธนูผมยิงอย่างเดียวอะไรองครักษ์เหรอองครักษ์เหรอองครักษ์พิทักษ์เธอองครักษ์ของดาคาล็อกนะครับผมยิงยิงเข้าไปหยุดยิง ยิงยิงพร้อมกันทีเดียวนะครับมันจะแรงมาก เออ เออเออเอาดิ เรียบร้อยเรียบร้อยเอาดิผมยิงด้วยผมยิงด้วยผมก็มีธนูเหมือนกันนะครับผม เอออะไร อะไรล่วงไปดิ ล่วงไป ล่วงไปเรียบร้อยเรียบร้อยหมดเอาวะอัพเลเวลธนูสักหน่อยนะครับผม ไปไหนตัวนั้นอะ ไปไหนไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ โอ้ยตกมาแล้วโดนยิงธนูใส่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหง่ายดายง่ายดายง่ายดายนะครับผมคนเดียวยี่สิบตัวนะครับผมอ่าร้อยกว่าตัวแต่ผมเล่นไปยี่สิบอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยโหได้รับของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ทับหน้านะครับผมเราอยู่ทับหน้าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมโบแวนก็บอกขอบคุณมากท่านไอ้นี่ก็บอกว่า <laughs> กูผิดอะไรเป็นนักโทษเถอะนะครับผมอ่าจักรวรรดิแดนใต้แล้วก็ได้ผลหอกมาหนึ่งนะครับผมแล้วก็เฉลยอีกเจ็ดสิบห้าตัวเลยเหรอ พอไหมที่พอไหมเออจับได้หมดก็จับนะครับจับได้หมดก็จับนะครับผมเอาวะอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอุ้ยภาษาไทยเกือบหมดอะนะครับผมภาษาไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้นะครับ ไปกันต่อไปกันต่อไหนดูสิโอ้สี่ร้อยเหรอ สี่ร้อยเหรอสี่ร้อยนั่นเหรอ เดี๋ยวเกณฑ์ทหารก่อนเกณฑ์ทหารก่อนอ่าเกณฑ์ทหารมัน โอ้โหไม่มีใครสมัครเลยเพราะฉะนั้นบังคับบังคับ บังคับเออยี่สิบเอ็ดตัวมา เข้ากองทัพอัวให้หมดเข้าใจไหมเข้าใจไหมเอ้ยโอ้โหนั่นก็เอาออกหน่อยนะครับเกินเกินอ่านี่พวกทหารกองเกิน เราไม่รับทหารกองเกินเราไม่รับนะครับอ่า ห้าห้าตัวปล่อยไปโอเคได้ละสามร้อยหกสิบไปไง สามร้อยหกสิบนะครับผม มามาดูแลดูแล ดูแลประเทศชาติดูสิเฮ้ยอยากจะรู้ว่าเราเราสามร้อยหกสิบกับมันสี่ร้อยห้าสิบสองใครจะชนะไหม อยากรู้ไหม <laughs> มันกำลังไปบุกมันกำลังไปบุกโอเคปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปบุกเมืองเรานะครับผมกำลังเดินตามมา เล็ดลอดเล็ดลอดตามไปเล็ดลอดตามไป เออพร้อมเปิดนะครับผม นั่นไงว่าแล้วห้าร้อยกว่าตัวนะครับผมห้าร้อยกว่าตัวพร้อมบุกปราสาทเรามีแค่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับผม เราจะยืนดูมัน ยืนดูมันมันจะแพ้เราเมื่อไหร่เนี่ยเราบุกเข้าข้างหลังเนี่ยโอกาสชนะสูงแต่ขอกำลังเสริมสักร้อยหนึ่งดีกว่านะครับผมเฮ้ยขอกำลังเสริมสักร้อยสามสิบห้านะพอพอจะสู้ได้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเสริมก่อนมาก่อนนะครับผมมาจะมาภายในกี่ชั่วโมงเดี๋ยวดิ สองวันโอเครอได้สองวันรอได้ หนึ่งวันผ่านไป สองวันผ่านไป มาถึงยัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชิบหายละ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ถึงยังเนี่ย โอ้โห โอ้โหหนึ่งวันเจ็ดชั่วโมงไม่ไหวหรอกว่ะ เพื่อนกูตายก่อนเข้าไปช่วยเลยแล้วกันนะครับผมโอเค save นะครับผม save save บ้าเอ้ยเรารอนานกว่านั้นไม่ได้นะ รอนานกว่านั้นไม่ได้นะตายนะให้ตายเถอะอันดับแรกครับผม อ่า ปึมปึม เดี๋ยวรอตอนเช้าดีกว่ามั้ง รับเฉลยมาด้วยไหม อืมถ้ารับเฉลยสามตัวนี้ต้องเกณฑ์ทหารไอ้กระจอกกระจอกออกสักสามตัวหนึ่งสองสามเกณฑ์ออกสามตัวเพื่อรับทหารไอ้ทหารตัวนี้นะไอ้ตัวนี้มันเก่งกว่า นะครับผม อ่าแล้วก็รอตอนเช้าก่อน รอตอนเช้าดีกว่า อ่าเช้าแล้ว เช้าแล้วอ่าเช้ามืดก็ เล่นมันเลยเล่นมันเลยไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะเล่นมันก่อนนะครับผมโอ้โหแล้วเป็นช่องแคบด้วยนะแล้วแบบว่าเช้าเช้าแบบว่า ตื่นขี้หูขี้ตามาเลยศัตรูโอ้ยคือตอนเนี้ยปะทะกันตรงเนี้ยเดือดแน่นอนดูแล้วนะครับผมเป็นกะศึกสงครามที่เดือดแน่นอนอ่ะดูแล้วนะครับผม แล้วก็ฝั่งเรามีเท่าไหร่วะ ฝั่งเราในแมปตอนนี้นะครับมีอยู่ ห้าร้อยยี่สิบหกเฮ้ยเราเยอะกว่าว่ะน่าจะเป็นชาวบ้านจากในในปราสาทเข้ามาเสริมด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นนะ กองกำลังชาวบ้านแห่งปราสาทเมเมลิออนมาช่วยอีกแปดสิบห้าเออเราก็กลายเป็นว่าเราเยอะกว่า เออคอยยังชั่ว ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไม่ให้ชาวบ้านอยู่หน้านะครับเราจะอยู่อย่างนี้เลยอยู่อยู่แบบ อยู่แบบ อ่านี่เอาเอาเอากองทัพโล่อยู่ข้างหน้าไว้นะครับผมเอาอ่าเป็นแบบนี้นะครับผมผมจะให้เคลื่อนทัพไปแบบนี้นะครับผม เออสวยงาม เออสวยงาม ศัตรูมีมีทหารธนูกี่ตัวก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะเอาไปอย่างนี้แหละเคลื่อนไหวเอ้ยไอ้นี่ต้องเป็นแบบอะไรนะสามเหลี่ยมป่ะ เออหัวลูกศรเดี๋ยวบวกก่อนเลยบวกก่อนเลยนะครับบวกก่อนเลย พร้อมโอ้สวยงามนี่ เอาว่า เอาว่า ชิ้นหน้าถ่ายรูป หน้าถ่ายรูปหน้าถ่ายรูป หน้าถ่ายรูปมากเอาว่า เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย จงฟังข้า โอ้โห สุดยอดเลยว่ะกองทัพผมแม่งเอาเอาเรื่องนะครับเดี๋ยวเราต้องพูดปลุกใจเล็กน้อยนะครับพูดปลุกใจเล็กน้อยครับโอ้โหยิงไปแล้วนะครับผม จงฟัง นะครับผมศาสนาพุทธได้กล่าวไว้ว่าทุกอย่างมีเกิดขึ้นและดับไป คนเราทุกคนก็ต้องตาย แม้ครั้งนี้จะเป็นความตายของเราหยุดเราจะไม่ยอมให้พวกมันมาบุกทำลายประเทศชาติของเราเองขาด ทุกคนทำชั่วก็ต้องตกนรก ใครทำดีก็ต้องขึ้นสวรรค์เป็นธรรมดาในจิตสุดท้ายแต่จิตของนักรบ เราไม่มีวันดับสูญจงฟังข้าไว้เหล่าวัฒล่าทั้งหลาย นักรบเมื่อตายไปลวกเราล้วนแต่จะไปเกิดที่วัฒล่าเท่านั้น วัฒล่าก็คือสองสวรรค์ของนักรบ เมื่อเราตาย นั่นทุกคนอาจจะเรียกว่านรกนะครับผมแต่จงจำไว้นี่ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายแต่เราตายอย่าเยี่ยงนักรบเราจะไปเกิดดังแดนวัฒล่า ทหารดอม บอกได้ ทหารธนูยิงได้ เออเออเออลุยเข้าไป ลุยเข้าไป วู้ ลุยเข้าไป อย่าเออทหารมา ลุยเข้าไป บวกเข้าไปอย่าหยุดอย่าหยุดสวยงามดอมไม่มีหยุดดอมไม่มีหยุดหยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุดอยู่แล้วไม่มีหยุดอยู่แล้วบวกเข้าไปสงครามครั้งนี้ เพื่อวัฒล่าของนักรบนะครับผมทุกอย่างมีเกิดขึ้นดับไปเราเรานักรบก็ต้องมีดับศูนย์ไม่ธรรมดาลุยเข้าไปวัฒล่า อย่า บวกไปเลยสั่งบวกอย่างเดียวบวกแล้วประจันบานประจันบาน ประจันบาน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  ประจันบาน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  ฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งอย่า ไอ้ชา ชา ชา อย่า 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 ตัดแขนตัดขาหมดอะเฮ้ยอ้าวโอ้ อ้าวมันมามันเข้ามา อยากเก่าก็เข้ามาอยากจะ สาย เซตหยอเฮ้ย ฟาดมันฟาดฟัน เหล่านักรบวัฒล่าเฮ้ยโหโหดูเดือดดูเดือดในมันต้องอย่างนี้เราจะโจมตีทหารจากข้างหลังเราจะโจมตีทหารธนูของมันอีกเก้าสิบสี่ตัวต้องร่วงให้หมดอย่า เออเออเออมา มาเออมามาโอ้โหดูเดือดดูเดือด โอ้โหเหลือสิบสี่ตัวทหารม้ากูแนวหน้ากูเออแนวหน้าเหลือสิบสี่ตัวไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร โอ้โหดูเดือดมากดูเดือดมากเออเออเออโอ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเดือดอยู่ตรงนู้นเดือดอยู่ตรงนู้นหยุดอยู่หยุดยิงและยิงใหม่ แล้วก็อันนี้ก็หยุดยิงและยิงใหม่ เออเออเอาโล่ออกบุยเข้าไปบวกเข้าไปโอ้โหเอาว่ะเดือดเดือดโอ้โหเดือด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  เดือดเดือด เดือดเดือดครับเดือดเดือดครับผมโอ้โหสู่วันทาร่า สู่วันทาร่า นักรบของข้าจงก้าวเข้าสู่วันทาร่าอุ้ยโอ้มันมาตีจากข้างหลังไอ้ดีหลายกาจมาก อย่า เออโอ้ยมันกันได้เว้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะหนีเหรอหนีแล้วเอ้ยบุกเข้าไป มันหนีแล้ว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  พวกเราบุกได้ หนีไปไหน อย่าหนีนะ ปาบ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  มาดักหน้าดักหน้าดักหน้า ปาบคน ปาบเอาดิตายหมดอะ
Horse forward!
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
Move, move, forward, forward!
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันหนีแล้วมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว เออมันหนีไปทางไหนวะมันจะหนีไปถึงไหนวะ
Mounted up! Move! Move!
ไปทางนู้นมันหนีไปทางนู้นตามไปตามไป เดี๋ยวจะพาไปถึงเส้นแดงนะครับพอถึงเส้นแดงปุ๊บเราจะดักหน้ามันเลยนะครับผม โอ้โหมันก็วิ่งมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อนี่ไงเส้นแดง โอ้หนีถึงนี่โอเคถึงนี่มา มากูดักกูดัก กูดักเออล่วงล่วงล่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ
Soldiers! Forward! Archers! Move! Riders! Forward! Horse archer!
มานี่นี่เอาทหารมาดักนี่เลย
Move! Move! Forward!
อ่าเอาวะเอาวะ <laughs> มึงจะหนีไปไหนหกสิบกว่าตัวหนีไปไหน
Hold arrows!
หนีไปไหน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  เออมาตัดแขนตัดแขนตัดขาหมดตัดแขนตัดตัดแขนตัดตัดแขนตัดขาหมด ตัดตัดแขนตัดตัดแขนตัดแขนตัดแขนได้หมด ตัดขาตัดแขน ตัดแขนตัดแขน ตัดแขน ตัดแขนตัดแขนได้หมด ฟันได้หมด ฟันให้หมดฟันให้หมด ยิงได้โอ้โหมันหนีไปหนีไปเยอะหนีไปเยอะหนีไปเยอะหนีหนีไปเยอะหนีไปเยอะโอ้โหหนีหนีเหรอหนีเหรอ หนี หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอ หนี หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนโอ้โหหนีไปไหนไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้หนี ไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้หนีหมดหมดยังอ่ะตัวสุดท้ายมาเรียบร้อยยิงดักดักหมดดักหมด นะครับผมเออเรียบร้อย โอ้โหตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเออมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนโอ้โหโอ้โหล่วง <laughs> เออ ไม่มีวันตายอยู่แล้วเราวัฒนาทั้งหลายวู้ฮู้ เอาวะ สูญเสียไปเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดตัวนะครับชาวบ้านตายไปยี่สิบนะครับส่วนกองทหารที่ปราสาทตายไปยี่สิบสามนะครับ กองทัพของดอมตายไปสิบสี่นะครับที่เหลือบาดเจ็บเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอาวะพวกมันตายไปหนึ่งร้อยสามสิบสามบาดเจ็บอีกสองร้อยกว่าหนีไปได้สามสิบสองตัวตามจับมาได้อีกหลายร้อยตัวนะครับผม เอาวะสามสิบสองตัวกำลังหนีอ๋อไม่หนีมีชีวิตรอดอยู่แค่นี้นะครับผมเอาวะเราก็ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องเลยไหมนะครับเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อนอ่าแล้วก็กดเล่นเล็กน้อยนะครับผมยังยังจะอ่า หนีกำลังหนีกำลังหนีนะครับยี่สิบแปดตัวกำลังหนีนะครับ ตามนะครับผม อ่าเราไม่ต้องมีแผนอะไรทั้งนั้นนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเอาทหารม้าธนูตามมานะครับผมโอ้โหเหลือแค่นั้นนะเหลือแค่ยี่สิบแปดตัวนะครับผมมา ยี่สิบแปดตัวเดี๋ยวประเคนก่อนประเคนลูก ประเคนลูกธนูให้มันคมๆนะครับผมมาเช้าแล้วหนีไหมหนียันเช้าเอา หนียันเช้าเอา ม้าเหรอ ม้าเหรอ ม้าเหรอม้าเหรอม้าเหรอ มายี่สิบแปดตัวกูคนเดียวก็ได้มั้งเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เอาว่ามามาอะไรอะไรมายี่สิบแปดตัวเจอแม่ทัพคนเดียวอุ้ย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 เออล่วงไปดิ ฟันฟันฟันเอาวะ ยิงได้ เอ้ยฟันเข้าไปเรียบร้อยยิงมัน เรียบร้อย จบยี่สิบแปดตัวง่ายได้เหลือเกิน โอ้หนีไปนู่นหนีไปนู่นเออยิงไหมยิงให้หมด ยิงอยู่นะ อืมโอ้ยโอ้โห ยิงไปตามไปยิงเออตามวิ่งไปยิงไปยิงวิ่งไปยิงไปเอา เออหันมาหลังธนูเอาดิ เออ เออล่วงแล้วล่วงแล้วตายซ้ำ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  หมดยังหมดยังนู่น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  ซ้ำมา ซ้ำโอ้โหเอาดิ เอาโหสวยงามว่ะไปกันต่อ หนีไปไม่ได้หรอกไอ้พวกไอ้พวกเฉลยนะครับผมตายไปสี่เห็นไหมจากการหลบหนีการจับกุมนะครับบาดเจ็บไปสี่ นะครับผมจับหมดนะครับไม่สนลูก ใครเอาเพื่อนโอ้โห
I give up. Call back your dogs.
ปล่อยไปนะครับเผื่ออนาคตมามาเป็นลูกน้องเรา
I give up.
ไอ้ไอ้นี่เก็บนะครับผม
I give up.
อ้าวเพื่อนอีกแล้วปล่อยไปเผื่อเป็นลูกน้องโอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องประหารต้องประหาร <laughs> โจรเก็บมาใครอยากเป็นเพื่อนเราอีกนะครับผมใครอยากเป็นเพื่อนเราอีกเชิญนะครับผมอ่าอีกสี่ตัวออกไปสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่อ่าไอพวกนี้เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เซดอน ห้าสิบสี่ถ้าผมประหารมันเดี๋ยวดูก่อน ถ้าผมประหารมันนะครับมันมีเพื่อนอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวจะเกลียดเราเหรอ เอาวะ สิบเอ็ดตัวจะเกลียดเรา แล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็จะไม่ค่อยพอใจเรา ครอบครัวมันก็จะเกลียดเราครอบครัวมันเป็นไงบ้างแล้วดูดิ ไอ้ครอบครัวเรามันยังเด็กน้อยอยู่นะครับมีเมียมีลูกโอเค ปล่อยมันไปปล่อยมันไปนะครับเอาไปขังอย่างเดียว ไปขังอย่างเดียวถึงจะเกลียดกันแต่ก็ขังกันได้นะครับผมขังกันได้ไม่ต้องฆ่ากัน นะครับผม เป็นไงเมตตาไหม เล่นเกมด้วยความเมตตาเล่นเกมด้วยความเมตตานะครับผมเอาวะไปกันต่อแล้วก็จบไปอีกตอนนะครับผมสำหรับดอมแห่งแดนเหนือของเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่ part ต่อไป สำหรับวันนี้ลัคกี้ครับทุกคน สวัสดีครับ